สวัสดีครับคลิปนี้ผมอยู่ในงานบุญทอดกฐิน ของวัดเกรียงไกรเหนือ อำเภอเมืองจังหวัด นครสวรรค์นะครับเป็นบุญกฐินที่น้องกันกันชนีนะครับ ได้นำเงินปัจจัยมาสมทบทุนกฐินกันนี้นะครับ
พระพลเพชรหัตนโยธิน ได้กดสวิตช์จุดธูปเทียนบูชาเครื่องกฐินนะครับที่บริเวณตู้บูชาด้านนี้นะครับ เป็นกดสวิตช์นะครับ เสร็จแล้วเรียนเชิญกลับนั่งประจำที่เดิมนะครับท่านที่สามเรียนเชิญคุณชำนาญโชติขำวงศ์นะครับได้กดสวิตช์จุดธูปเทียนบูชาเครื่องกฐินนะครับที่เครื่องบูชาขอเรียนเชิญครับผม ครับจากนั้นเรียนเชิญได้กลับนั่งประจำที่เดิมนะครับ ในลำดับต่อไปได้นำทุกท่านกลับพระ รัตนาศีลศีลความประสงค์ เจริญพุทธมนต์นะครับและถวายพระทหารเพลตามลำดับนะครับ อิมินา สักกาเรนะ พุทธังปูเชมะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังปูเชมะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังปูเชมะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะขมนังนิติตัง
อามะพันเต
ปานาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ
สาธุ
สี เลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สี เลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สา ธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะอิติปิโส ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ เยจาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตโรปุริสธัมมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเว ทิตาโกวิโยหิยติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติตาจัตตาริปุริสยุคานิอาตาปุริสโภคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขนะโลกาสา ติภาหุงสาสมาธิ นิตสาวุทันตังเทียเมขลังอุทิตาบัวลัสเสนมาลังทานะทิทังมวิธินาทิตวะมุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาลาติเลนะมวิโยติตัสสะภะละเอโมลัมปนาลาวะมะธรรมทานยาสังสันเดียสุดันตวิธินาทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาทิลิงสัจวลังอติมาจบุตังทาวาทิจาสัมสนิวัสุดานุนันตังเมตังบุเสตวิธินาทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโอติตาคาสมติหาตสุดาสุนันตังทาวันติโยจนะวะรังบุริมาลวันตังเอเดียปิสังฆธรรมโนทิตวามุนินโทนันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิสัตตวานาคาธมุดาราอิวกาปินิยาจินจายตุตวัจนะชนะกายมาเจสันเตนะโสมวิธินาทิตวะมุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังค รานิสัจจาวิหายปฏิสาจตวะทะเทโตวาระวิโรติธรรมนังอธิอันทปุตตังปัญญาปฏิปจาริโตจิตวะมุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทบุชกาวิโกตังมเหติงโกเตนะเทระบุชเกนะธัมมะปยันโตอิโตปเทสวิตินาทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโทธาเทติโตจังเกนะสุตาตาตังพระมังวิโสติโสตินิติปตาพิธานัง นาวิธินาทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลา ตถาภายโยวาจโนวินาทิเนสระเตมตังเยหิตวะนาเมตวิธานิจุปาทวะอิโมขังสุขังอภิธรรมายนโรสัพพัญโย มหาการุณิโกนาโยหิตายะสัพพปานินังโมเลตวะปารมีสัมมาปันโตสัมโพธิโมนะมะเอเตนะสัญญวาเจนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสาตยานังนันทิวัฒโน อิจโยโหหิจยาสุจยมังคะเลอปาลาทิตปัลลังเยสีเสมาทวิโภคะเลอภิเสเกสามพุทธานังอาคาปาโนปโมทติสุนาคังตังสุมังคลังสุปาปานังสุโหติตังสุขโนสุมโหโนจะสุเยทังพระมจาริสุขตากินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทากินังปะทากินังมโนกัมมังปะเนียเทเนปะทากินังปะทากินานิตันตว นรพันตเท ปาทากิเนภวตุสัมมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพ พลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมัง ลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
สาธุนะครับตอนนี้พระสงฆ์ โดยการนำของพระธิการวงชัยกิติสโรเจ้าวาดวัดเชียงเกเหนือได้ฉลอง สมโภชองค์กฐินนะครับได้เจริญสมนต์สมโภชองค์กฐินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับลำดับต่อไปจะเป็นการกล่าวคำถวายภัตตาหารเพลนะครับแด่พระสงฆ์นะครับตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน